มาดิ ก็มาดิครับโอ๊ะเอ๊ะ เน็ต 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 เน็ตปิง โอ๊ะ รอยฟิตก่อน เข้ามาเลยเลยเฟส
Headshot.
อีกแล้ว ขออภัยครับเมื่อกี้เน็ตปิง โน เมื่อกี้เน็ตปิงอ่ะโห กดมันเลย กดค่าไปเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่น่าเน็ตปิงเลยอ่ะโอ้โห
ที่บอกว่า
ซ้อมก่อนเอาไว้ ไอชิดพูดดังๆก็ได้ ไม่ต้องมากระซิบเลย เดี๋ยว งั้น เอ้ยอะไรดูคนดู มุมขวาบน ตัวสิ มึงไม่ได้เปลี่ยน skin
เฮ้ยกูไม่ได้
มึงเปลี่ยน skin ก่อนไปเปลี่ยน skin เอาไปเปลี่ยน
เลย
skin ดิ เดี๋ยว ออกไปเปลี่ยน skin สิโว้ยโอ้โห
มันออกไม่ได้ เปลี่ยนแบบที่สุด โยย้อนกลับไม่ได้
โอ้ย รออีกนานอ่ะไอ้ชิดอ่ะ มาละเป็นฟักทองฟักทองเน่า
ไอ้กะโหลกไอ้กะโหลก
ฟักทองเน่า
First blood. Double kill.
Double kill โอ้ย เซอร์
กระโดดหลบทีหน้าโจ
Godlike.
แล้ว ไหนหลุมไหนวะ หลุมศพมันอยู่ไหน
ไม่รู้หรอกแกไม่รู้หรอกว่าหลุมที่เท่าไหร่ มันเป็นหลุมที่ห้า มันก็น่าจะเท่ ขี้ขาดได้ โอ้โหมาสิไอ้เด็กกะโหลกฮะ
มาดิ
มาดิไปแล้ว ไปแล้ว ไม่พัดไหน ไม่ถึงหรอก
ตาย
First blood.
แง่
ดูฆาตกรรมอย่างน่ากลัว
เดี๋ยวเหลือ25
แต่ฆาตกรรมนั้น มันเหลืออะไร ฮึ
เตอร์เฟก
Monster kill.
โอ้ทอลู แต่ดูก่อน วันนี้อัดวันที่เท่าไหร่ วันที่16คือโอ้จุ๊บ ชุบ
First blood.
แล้วก็คิวอีกแล้ว
Double kill.
เนี่ยทำไมไม่ใส่หน้ากาก
พวกในเกมใส่หน้ากากไปแล้วจะใส่ทำไมอีกครับ ไม่ไหวแล้ว
ใส่
มึงวางกับดักเงินไม่เห็นลุกตกมึงวางกับดักเนาะ โอ้เธอนี่มันช่างโง่จริงๆ แต่เมื่อกี้คอแข็งหน่อย กระต้องทริปเปอร์เจล โอ้เธอดู
Headshot.
เจมันช่างโง่จริงๆเดินตกเองทั้งนั้น
Killing spree.
ตายเฉย แล้วก็มาตีเขาอีก
Double kill.
โอ้โห
Double kill
เอ้า
เอา แข่งแฮกเกอร์ อยากแฮก เดี๋ยวมาชิบหายแล้ว โอ้ยอย่านิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง เอ้ยอย่ามาอะไรครับอย่ามาอะไรวิ่งงัวแล้วครับ วิ่งงัวครับ
เดี๋ยวโอ้โหอีกแล้ว
Headshot.
โคตรเพลิน นี่การวิ่งมั่ว หาเลือดก่อนเลือด วิ่งนิ่งด้วย ก็มีปืน
เองนิ่งๆดิเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันดีๆก่อนเวทอยู่นิ่งๆกันดีๆก่อน
ไม่ ฉันอยากคุยกับแกเดี๋ยวเข้ามา
ไอ้หัวคอเน่า
เป็นจมูกนะ แล้วจะพลาด
First blood.
มีกระเด็นตายเลย
แกไม่ได้ตีฉันกระเด็นฉันตกไป เจ้าบ้า ชมตัวเองอยู่เด้อ เดี๋ยวก็เป็นหวัดเอาหรอก เอาไป
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้เช้า
First blood.
ตกไกลร้อยจะตกแล้ว โชคดีวับนะ โอ้เช้าแกนี่มัน คุยกันดีๆไม่ได้
Godlike. Double kill.
Triple kill double kill เหตุผลว่าตายกี่รอบ ต้องค่อยๆเดี๋ยวไม่รู้
แตก
ต้องจับตามองไว้ ไปดัก ไปดักก่อนว่ากระโดด ทางนี้
Double kill.
ไม่ใช่เลยอะ มันจะตก
ดับเบิลคิว
อุปสรรคของแบบนี้ก็คือหลุม
โอ้ย เหลือเลือดชุดเหลือ15
เหลือก็เหลือ15
เลือดชุดละ
Dominate ตกไปเองนะ
เปลี่ยนแบบเปลี่ยนไหม ต้องอ่านเลือด เล็ง เล็งให้มันขึ้นชื่อ รอมันกระโดดมาก็เล็ง
First blood.
โจเบอร์เอ้ยเกือบ ยิ้มฝันร้าย กะว่าจะเดินตกไปหาซะหน่อย แต่วับขึ้นมา คือโชคช่วยกัน โอ้เธอลูกแกทำไมแกไม่ออกมา
Double kill.
ซ้ำทับซ้ำอีก ทำไมแกไม่ตายสักที โดนมาเลย ออกไปแกเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเบ๊ นะ เฮ้ยทำอะไร เราคือมีอยู่25นี่วันที่หนึ่ง
First blood.
เลือดเหลือน้อยมาก แต่เองก็ต้องตาย
เหลือ 5คิวอ่ะ
ฉันเหลือ5แต่แกถอยหลังตกหลุมตาย
เรื่องเสียงหล่อ
อะจืบ
อย่าทำฉันเลย
จึ๊บจุ๊บ
อย่าทำฉันเลย
ตกหลุมไปสิ
กระโดดจุ๊กกระโดดกระโดดลบกระโดดจุ๊ก ปรึตึงปอด
ดูหลังให้ดีด้วยว่ามีหลุมไหม
มีตี
Headshot.
ไปเลยเฮดช็อตแล้ว
ตายไปเลย
First blood.
คือไม่ตาย
ตาย
เล็งเล็งเล็งมาเล็งเล็งเล็ง จะไปหาแกแล้ว
First blood.
แค่เดินไปเดินมาคุณผู้ชม เดินไปเดินมามันก็ตายแล้ว
มันกระโดดไม่ติดอ่ะ นี่คือข้ออ้าง
เห็นไหมแค่เดินไปเดินมา
ไม่มันต้องเรียกว่ากระโดดไปมา
แค่เดินไปเดินมามันก็ตายแล้ว
ฮ่าฮ่าดูเฟส คิวด้วยคิวเห็นตัวตั้งหัวอยู่ป่ะ
ใช่
First blood.
เห็นไหมคิววิทอะ
ไม่ได้คิว
ไม่ต้อง
ทุกคนเห็นไหมผมไม่ได้คิวมันตกตายเอง
ครับใครชื่อโบก็ กดดีไลค์เลยครับ
อย่าไปดูในคลิปอ่ะไอฟิสไม่ได้กดจริงๆ
ตายเพราะอะไร
ตาย
แกไม่ใช่เรื่องคุณจะไม่เก็บฝังระเบิด ไว้ในตัวฉัน
ไม่ได้กดคิวเลย
เดี๋ยวคุยลูกควีน เดี๋ยวคุยลูกควีนไว้เดดัส เจ้าคุยลูกควีนเจ้าแมว
ใช่
First blood.
อ่อน เดี๋ยวก็ตกหลุมใต้อีก
กระโดดไปมาก็บอกแล้ว อันนี้ก็คือกระโดด กด ตรง ปึ๊บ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  เหลือละ5เซล
เหลืออีก15แต่เห็นไหมนะ
First blood. Double kill.
เยี่ยม งานจะนายเล็งหัวชนะ อยู่นิ่งๆมาเลย ขอรักษาธรรมชาติ จงเจอความหวังหวังกันให้ใจโหน
Monster kill. Kill. Kill.
ดูมันทำ กระโดดเข้าไปตีหัว กระโดดเข้าไปตีหัว
แค่ อยู่นี่แล้วก็กดตีรัวๆก็พอ
หัว แค่ครับตีฟิตโดนแล้วแต่ว่ามันขึ้น damage เอง เหมือนคราวที่แล้ว
อายุนี่ค่ะอันนี้ อันนี้อยู่นี่ค่ะอันนี้
อย่าเอาเพื่ออยู่นิ่ง
เอา ไม่ไหวละหัวร้อนละ กูเลือดละห้าเอง เลือดเหลือ เฮ้ยเลือดขึ้นเหลือ15เฮ้ยเลือดขึ้นเหลือ5 5นี่
ตายเพราะ
โอ้ยฟิวฟิวไปคนละฟังเลย
ตาย
ยับเวิร์นเขียว
เขาชนะเพราะเขาฆ่าตายก่อน
First blood.
คือตาย
Double kill.
ตายเพราะโดนพิษฆ่า
ไอ้ก็แบบว่าตายก่อน ไอ้ก็แบบว่าคือตายก่อน
พิษตายก่อนที่อยากเห็นชื่อฟิตขึ้นทีหลัง
ฮะชื่อ <laughs> ที่ว่าชื่อขึ้นทีหลังก็แบบตายทีหลังด้วย นี่ เฮ้ยอยู่เฉยๆ
Headshot.
แกอยากกระโดดไปมา มันมาตอนที่กระโหลกอะมีเสียงกระดูก
ไม่หนูความฟิตนี่แหละใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คอมเมนต์หน่อยไม่หนูความฟิตนี่แหละ
แต่ฉันไม่อยากคอมเมนต์ใครว่าจะคอมเมนต์ฉัน
โอเคครับ สุดตัดสินละ
โอเค
First blood.
ทำไม ห้ามตกหลุมนะ จุดตัดสิน มา ต้องชนะคนถ่ายต้องชนะ
คนไทยต้องชนะ
เอ้ยวิ่งดิอย่าตีอย่างเดียว
อย่าตีกันหรอ ไอ้ไม่ดัก
First blood.
โอ้ย
คันหลังด้วย
ตกหลุมตายตลอดเลย
ทำไมไม่ให้ดัก
เฮ้ย มันตกไปข้างล่างแล้วใช่ไหมเห็นไหม
แกต้องหักเราตาขวาเอง แล้วแกเหลือห้าจำได้ มีเสียง
ได้ รีเลือด
Double kill.
โอเครีเลือดแล้ว
ตอนนี้ก็คอยสะพาย เลือกที่เรา15แบบแป๊บจะวับไปไหน จะวับทำไมยักษ์นะ
อะไรวะเห็นแม่มันยังไม่ตีเลย ดูมันทำสิ แม่ดูมันไม่เดินอ่ะมันกดแต่ตีอ่ะโอ้ยยังขี้โกงฟิตน่าเขาทำบ้างนะ
ไม่ขี้โกงนะเนี่ยนั่น
ถอยหลังใส่ตัวเอง
มันที่ไม่เคยตกอ่ะ
ตกอีกแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ใครมาเปิดเสียงรถแถวนี้เนี่ย
เจ้าเอาแซนด์วิชฉันไปเอาคืนมาเอาแซนด์วิชฉันคืนมาพี่ปอนเอาคืนมา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย